สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอโสนะคะศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภินเกี่ยมนะกุลค่ะ เป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ใบเฟิร์นพัสกรพลบูรณ์นะคะ เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและมีความรู้ในด้านการทำอาหาร และเป็นคนทำอาหารอร่อยมาก พร้อมที่จะออกเรือนได้ตลอดเวลาค่ะ
โอ้โหสรรพคุณขนาดนั้นนะคะ ก็จริงๆดีใจมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่วันนี้ที่เราจะมาทำรายการอาหารเกี่ยวกับการกิน แล้วก็ได้ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ อุ้ยใช้คำว่า
ตัวจริงมาร่วมเลย
ผู้เชี่ยวชาญเลยเหรอคะ
อ่าเมื่อกี้บอกสรรพคุณมาสักขนาดนั้นนะคะ
ใช้คำสะกดดันเลยค่ะคุณหมออ่ะผู้เชี่ยวชาญก็ผู้เชี่ยวชาญค่ะในเมื่อคุณหมอยกตำแหน่งนี้มาให้แล้วเนี่ยเฟิร์นก็จะต้องทำให้เต็มที่ค่ะ แอบบอกคุณหมอเลยนะคะว่า ตั้งแต่รายการนี้ติดต่อมาเนี่ยไม่ลังเลเลยรับทันทีเพราะว่ารู้สึกว่ารายการนี้มีประโยชน์มากๆต่อผู้ชม
ค่าตัวไม่เอา
อะไรนะคะ
ค่าตัวไม่เอา
สักนิดสักหน่อยค่ะช่วงนี้มันต้องกินต้องใช้ค่ะอาจารย์หมออ่ะต้องบอกเลยนะคะว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการเกี่ยวกับอาหารการกินค่ะ
อ่าโอเคได้ค่ะ
แค่ชื่อก็น่าดูแล้ว รายการ Eat to Go กินถูกลดโรคนั่นเองค่ะ เย้
แน่นอนอันนี้ก็เป็นรายการน้องใหม่นะคะของ Rama Channel นะคะที่จะชวนให้คุณผู้ชมทั้งคนที่ป่วยอยู่แต่ว่าไม่ป่วยก็ดูได้นะ
อ่าหมูไม่ป่วยนี่ยิ่งดูยิ่งดีต่อสุขภาพเลยค่ะ
ค่ะเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้เรื่องของโรคหรือว่าภาวะต่างๆแล้วก็ที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยก็จะมีส่วนของอาหารกับโภชนาการเนี่ยที่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะกินหรือไม่กินอะไรให้มันถูกแล้วก็ลดการเป็นโรคได้
โอ้โหแจ๋วเลยเราไม่เป็นโรคหมอก็ไม่เหนื่อยถูกไหมคะอาจารย์อ่าพูดถึงว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการทำอาหารแปลว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนจะต้องทำอาหารถูกไหมคะอาจารย์
แน่นอนอยู่แล้วใช่ใช่ค่ะ ใช่ ถูกบางส่วนคือรายการทำอาหารแต่ไม่ถูกคือคำว่าเราค่ะเพราะว่าวันนี้จะยกหน้าที่เชฟให้ใบเฟิร์นโดยเฉพาะเลย
วันนี้ไม่ได้เป็นพิธีกรใบเฟิร์นแต่ว่ากลายเป็นเชฟใบเฟิร์นเหรอคะอาจารย์
แน่นอน
จะกินได้เหรอคะ
ก็ต้องลองดูว่าได้ไหม
โอ้โหจะมาลองมาเสี่ยงอะไรวันนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะในเมื่ออาจารย์หมอเนี่ยเขายกหน้าที่มาให้เฟิร์นขนาดนี้แล้วไม่อร่อยต้องบอกว่าอร่อยนะคะอาจารย์
ได้ได้เราทำได้นะคะ
เราสะกิดสะกิดกันก่อนนะคะอ่าแต่ทำให้เต็มที่เลยค่ะแต่ว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูอะไรคะเฟิร์นพร้อมที่จะเข้าครัวแล้วค่ะไป
ได้นะคะ เดี๋ยวก่อนวันนี้ต้องใจเย็นๆก่อนวันนี้ไม่ใช่มีหมอคนเดียวที่จะมาชิมจริงๆเราจะมีคนปริศนานะคะที่เขาจะมาบอกภารกิจว่าเขาเผชิญกับโรคหรือว่าภาวะอะไรอยู่อยากรู้ไหมคะว่าเขาจะเป็นใคร
อ้าว อืม อยากรู้มากเลยค่ะอาจารย์หมอตื่นเต้นด้วยอ่ะหนูจะทำถูกปากเขาไหมเนี่ย
อ่างั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าคนปริศนากับโรคที่ต้องไปชิดในวันนี้เป็นอะไรค่ะ
ตอนเด็กๆมันไม่เคยถูกมามองว่าเป็นปัญหา เพราะเราถูกชมมาตลอด แกน่ารักอ่ะ แกแก้มยุ้ยแกอะไรเงี้ย แต่พอมันโตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะคำพูดตรงนั้นมันหายไป ถังแก๊สบ้าง แบบกินตู้กับข้าวไปปะเนี่ยโหหุ่นเดียวกับตู้กับข้าวเลยอะไรเงี้ย มันเหลือแต่คำบูลลี่ที่เราโดน เราโดนมาตั้งกี่สิบปี แล้วอันนี้คือคำพูดคนภายนอกอะไรเงี้ย แต่ร่างกายเราอ่ะ มันก็พูดกับเราเหมือนกันว่าเฮ้ย ที่แกปวดเข่าอ่ะ ที่แกปวดขา หรือที่แกมีไขมันตรงเนี้ย เอ้า นั่นแหละ ก็เพราะว่าโรคอ้วนมันก็บอกแกแล้วนะว่าเออว่ามันไม่มีอะไรดีแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ นอกจากจะโดนบูลลี่แล้วเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของร่างกายด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ปวดเข่าละปวดขาบ้างละ
น้ำหนัก
ชื่อการ์ตูนวฤดีค่ะ ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบห้า ปี ก็เป็นโรคอ้วน หนูมีความสุขกับเรื่องการกินมาก หนูไม่เคยมองอาหารเป็นเรื่อง negative เลย ยิ่งที่เขาข้าวขาหมูอะไรเงี้ย หมูทอด แล้วยิ่งทุกวันเนี้ยหนูสั่ง food delivery เข้ามาพี่ หนูแทบจะไม่ต้องขยับตัวเลยนะ วันๆก็คืออยู่เงี้ยทำงานแป๊บๆนึงอ่ะหิวกินสั่ง ของโปรดเหรอ หนูชอบของหวานทุกประเภท บิงซู ไอติม ชานมไข่มุก ชานมไข่มุกนี่คือรักมาก มันก็คงเป็นแบบกิจวัตรที่มันไม่ดีอ่ะ เออ แต่เรามีความสุขทางใจ
ช่วงช่วงที่ work from home เนี่ยออกกำลังกายอยู่อย่างเดียวเลยค่ะ ปาก
อ่า
เคี้ยวงับงับงับ
ขยับตลอดเวลา
เอฟเฟกต์ที่มันเห็นได้ชัดคือการเจ็บเท้า มันมีอาการปวดตรงส้นเท้า ขยับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเข่า ก็จะมีแบบเอออาการปวดเข่าบ้าง ที่เราเห็นเพิ่มขึ้นมาอีกคือเวลาเราไปหาหมอ ทุกที่นะคะ ย้ำว่าทุกที่ พี่ขอวัดอีกรอบ มันสูง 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 สูงจนพยาบาลบางคนเขาก็บอกว่า เอ้ย น้องควรจะมาหาหมอแยกนะ
คนที่เป็นโรคอ้วนส่วนใหญ่ก็จะมีภาวะความดันสูงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ แล้วบางคนแค่
กลัวไหมต้องบอกว่ากลัวมากๆค่ะ เราไม่ได้อยากมีโรคอื่นเข้ามาแทรกซ้อน การมีโรคแทรกซ้อนเท่ากับร่างกายเราอาจจะแย่ลงด้วยอะไรเงี้ย เราไม่ได้อยากเป็นอยู่แล้วเงี้ย เฮ้ย เราเจอเสียงคนรอบข้างเขาพูดคำพูดไม่ดีกับเราเกี่ยวกับโรคอ้วนเงี้ย อ่ะงั้นฉันออกกำลังกายเลย ก็ดูวิธีการง่ายๆเลยออกกำลังกายตามอินเทอร์เน็ตตาม
อุ้ยออกกำลัง
เขาก็มี
YouTube อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคะ
กายตามเบเบ้ วงการเบเบ้นี่เข้าแล้วออกเลยนะอาจารย์
ใช่ไม่เข้าดีกว่า
เข้าก็ดีค่ะสุขภาพจะได้ดี
มันออกแล้วมันไม่เห็นผลน่ะ หรือหนูหนูไม่ต่อเนื่องก็ไม่รู้นะ ก็รอบเอวหนูก็ไม่ลดนะ น้ำหนักมันก็ไม่เห็นผล เราก็เลยรู้สึกว่าเออทำไปแล้วมันมันมีความคิดเข้ามาว่าเออฉันเหนื่อยฟรีปะวะ อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเลิกทำไป ถ้ามีคนมาแนะนำเนี่ยค่ะ หนูว่ามันก็เป็นเรื่องดีๆนะคะพี่ ก็คือเหมือนเขาส่งมอบสิ่งดีๆให้กับเรา ก็ก็ทำให้เราอยากรู้เหมือนกันว่าเออเลเวลขั้นถัดไปของเรามันจะเป็นยังไง มันจะผอมได้จริงไหมตามคำแนะนำเขาหรือสุขภาพเราจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากลองดู อยากปรับเปลี่ยนวิธีการกิน ปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านี่เป็นเคสที่เฟิร์นรู้สึกเข้าอกเข้าใจเขาเป็นอย่างดีเลยนะคะอาจารย์หมอ
เป็นไงคะ เพราะเราก็มีความสุขกับการกินเหมือนกับเขาเหมือนกัน
เพราะเราก็เหมือนเขาเลยค่ะออกกำลังกายทางปากอย่างเดียวเคี้ยวงับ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 ทั้งวัน
แต่นี้ดูก็ยังโอเคอยู่นะหุ่น
เพราะว่าเราต้องทำงานในวงการไงฮะ พอยังยังยังใช่เราต้องทำงานในวงการบันเทิงถึงแม้ว่าเราจะ
อ่าเพราะเราต้องควบคุมใช่ไหม
enjoy eating ก็จริงแต่ว่ามันก็จะต้องมีขอบเขตจำกัดแต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้
ค่ะ
fix ว่าหุ่นจะต้องอย่างนี้ร่างกายจะต้องเป็นแบบนี้เขาก็กินของเขาสนุกสนานอย่างเคสเมื่อกี้นี้
อ่าใช่ใช่ ใช่
อ่ะแต่จริงๆแล้วถามว่ามันแก้ได้ไหมมันแก้ไขได้นะมันช่วยให้ดีขึ้นได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆเราก็เข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ก็คือมีความสุขกับการกินแหละนะคะแต่ว่าถ้าเราเผลอกินจนเยอะไประดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะเป็นโรคอ้วนอย่างที่น้องคิดว่าตัวเองน่ะคงเป็นโรคอ้วนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันต่อว่าไอ้โรคอ้วนเนี่ยนะคะที่หลายคนกังวลเนี่ยเราจะเอาชนะได้ยังไงพบกันช่วงหน้าค่ะ
ใช่ อืม ถูกต้อง เย้ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะคะกับรายการ Eat to Go กินถูกลดโรคค่ะกับปัญหาระดับประเทศเลยนะคะนั่นก็คือโรคอ้วนนั่นเองค่ะแต่จะอ้วนขนาดไหนอ้วนเบอร์ไหนนะคะถึงจะกลายเป็นโรคอ้วนค่ะอยากรู้ต้องปรึกษาคุณหมอท่านนี้เลยค่ะคุณหมอเอ๋ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงดารุณีวรรณวโรดมวิจิตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์เอค่
สวัสดีค่ะ
นี่
ะ
ถ้าพูดถึงโรคอ้วนคนไทยเราในปัจจุบันนี้เลยเนี่ยเป็นกันเยอะไหมคะ
ถ้าเอาการสำรวจประชากรที่เราสำรวจกันก็คือประมาณสัก สิบ ปีที่แล้ว ห้าสิบสอง เนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ
โอ
รวมผู้ห้ญิงผู้ชายนะคะ
รวมหมดแล้วจะมีวิธีการสังเกตตัวเองยังไงอะคะในจุดเริ่มต้นว่าฉันเข้าข่ายละ
อ่า
ที่เขาใช้กันเป็นมาตรฐานเขาก็จะเรียกว่าดัชนีมวลกาย จริงๆมันก็คือการใช้น้ำหนักส่วนสูงเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แต่ว่าเราจะวัดน้ำหนักที่เป็นกิโล
ค่ะ
อ่า
แล้วก็เอามาหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรสองครั้ง ถ้าหากว่าน้อยกว่า ยี่สิบสาม ก็บอกว่าโอเค ถ้ามากกว่า ยี่สิบสาม ก็เรียกว่าอวบ มากกว่า ยี่สิบห้า เราเรียกว่าอ้วน เวลาที่เราดูดัชนีมวลกายเราจะดูไขมันทั้งตัว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยไขมันที่สะสมบางจุดเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นโรคง่ายขึ้น
ค่ะ
อืม
เราไม่ต้องอ้วนมากเท่าฝรั่งก็ได้ แต่ว่าเราก็จะมีเบาหวานมีความดันเยอะแยะ
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นไขมันที่สะสมผิดที่หรือที่เราเรียกว่าอ้วนลงพุงนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
เอาง่ายๆเลยก็คือวัดเส้นรอบเอวสำหรับแต่ละบุคคลเนี่ยจะดูว่าอ้วนไหมเนี่ยเราเอาส่วนสูงอะค่ะเราหารสอง
อ่า ค่ะ อ่
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
า
สมมุติเราสูงสักหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
ก็ไม่ควรจะเกิน แปดสิบ เซน ในกรณีของเอเชียอย่างเงี้ยนะคะ ผู้หญิงก็ไม่เกิน แปดสิบ เซน
ค่ะ
อ่า
ผู้ชายไม่เกิน เก้าสิบ เซน หรือว่าประมาณ
ค่ะ
สามสิบสอง นิ้ว แล้วก็ สามสิบหก นิ้ว
วัดตรงไหนอาจารย์ เพราะว่าทีเนี่ยไอเอวเนี่ยมันเหนือสะดือใต้สะดือสะดือพอดีอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่า
อืม
เอวมันหลายระดับ
โอเค
จุดตรงไหนถึงเป็นจุดที่ถูกต้อง
อาจารย์บอกจุดนิดนึงค่ะ
ใช่ จริงๆแล้วถ้าจะเอาเป๊ะเลยเวลาที่เราจะทำวิจัยอะค่ะ เราจะเอาตรงบริเวณของซี่โครงที่เราจับได้ด้านหน้านะคะอ่าจุดที่ต่ำที่สุดเนาะ
ค่ะ ต่ำสุดซี่โครงอ่า
ใช่ แล้วก็จุดที่สูงที่สุดของบริเวณของกระดูกสะโพกข้างหน้าเนี่ยนะคะ
อ่า
แล้ววัดตรงกลาง
ตรงกลาง
ใช่ แล้วเราก็วัดรอบตรงนั้นเลย
อืม
ทีนี้มันก็จะใกล้เคียงกับตรงบริเวณสะดือ หรือถ้าใครที่
อ่า
บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบ อันนี้ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเส้นรอบเอวมักจะเกิน
อ่
อ่า
ตัวเลขที่บอก
า
ค่ะ
จะบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ อาหารเนี่ยเรากินได้ทุกอย่างนะ แต่ว่ามันอยู่ที่ปริมาณที่เรากิน เราจะพูดกันที่คำว่าแคลอรี่หรือเป็นหน่วยนับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราอะใช้พลังงานวันหนึ่งเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็มีโอกาสที่จะกินได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือ
อืม
อืม
เหมือนกับกินไปชดเชยเท่าที่เราใช้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินมากเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายจะเอาไปเก็บ
เฟิร์นเชื่อว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะการการเผาผลาญไม่เท่ากันการระดับการกินได้มากได้น้อยไม่เท่ากัน
ค่ะ การเผาผลาญไม่เท่ากัน ใช่
การควบคุมปริมาณอาหารเนี่ยถ้า
อืม
อืม
หลักๆเลยตาม
อ่า คุมยังไงดี
ทั่วไปเลยควรคุมกันยังไง
อ่า โอเค ถ้าสมมุติว่าเราเอาน้ำหนักตัวเป็นกิโลก่อนเนาะ แล้วถามว่าจริงๆแล้วเราอ่ะจะใช้อยู่เท่าไหร่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ ถึงยี่สิบสอง แคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว
อ่าสมมติจะเองง่ายๆน้ำหนักเฉลี่ยห้าสิบโล
อ่า
อืม
อ่าห้าสิบโลคูณไป
ก็อยู่นิ่งๆนะแบบไม่ได้ทำอะไรแบบไม่ได้มี activity อะไรเยอะเนี่ยก็อยู่ประมาณสักแถวๆพันพันร้อยอย่างเงี้ยทีนี้คำถามต่อไปก็คือว่าเรามี activity เยอะไหมถ้าเราเดินเยอะเราออกกำลังกายเยอะเราก็จะบวกไปอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจำนวนมื้ออะไรเนี่ยเกี่ยวไหมอาจารย์การกินมื้อแบ่งยังไง
โอเค แล้วแต่เลยนิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกันคนบางคนเนี่ยพอห่างมื้อนานๆจะรู้สึกว่าท้องร้องจะรู้สึกว่าหิวพวกนี้เขาก็จะกินแบบที่เขาเรียกว่าคลีนคือกินหก
คะ อ่า
อืม
มื้อแต่มื้อหนึ่งอาจจะน้อยๆ
อืม
หกมื้อ
แต่เวลาที่กินคลีนนี่หลักๆเลยเนาะก็คือเหมือนกับว่าเราจะไม่ปรุงเยอะเพราะฉะนั้นของทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นของที่ค่อนข้างเป็นไปตามธรรมชาติ
อ่า
ค่ะ
อ่าไม่มีการปรุงแต่งไม่มีอะไรเยอะแยะเลยอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นบอกว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้
อืม อ่า
อ่ะก็จะได้ยินอีกอันนึงเขาจะเรียกว่าเป็น ไอ เอฟ
ค่ะ
กำหนดไปเลยบอกไม่ได้แล้วว่าจะกินเท่าไหร่แต่ว่าขอมีเวลาให้กินกับมีเวลาให้อด
อืม
ช่วงเวลาที่อดคือเหมือนให้ร่างกายพักเหมือนเครื่องจักรอะค่ะเขาจะได้ซ่อมแซมตัวเอง
ค่ะ อ่า
ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้โรคนี้มันเรื้อรัง
อือฮึ
ไม่ควบคุมอะไรเลยอ้วนไปเรื่อยๆเลยมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือโรคแทรกซ้อนอื่นๆเข้ามาในร่างกายไหมคะ
โอเค อ่ะ โอเค เดี๋ยวทั่วไปเวลาที่เราจะมองว่าคนคนหนึ่งอ้วนแล้วจะดูว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามกลุ่ม
ค่ะ
นะคะกลุ่มแรกเราเรียกว่า metabolic อ่า metabolic เบาหวานความดันไขมันเราก็จะเห็นได้ยินทั่วไปอีกอันนึงที่เจอบ่อยๆตอนนี้ก็คือไขมันพอกตับแล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือประจำเดือนไม่ค่อยมีที่เขาเรียกว่าเป็นถุงน้ำรังไข่
อ่า อ่า
ค่ะ
อ่าผู้หญิงอ้วนหลายคนจะมีปัญหาว่าประจำเดือนไม่ค่อยมีหายไปหรือว่าจะมีบุตรยากกลุ่มที่สองเราเรียกว่าเป็น
อืม
mechanic นึกภาพเป็นตัวมิชลินนะคะ
อืม เป็น
หรือว่ามาสคอตนึกออก
อ่า
ค่ะ
อ้วนมาก
ปะ ตัวข้างในเนี่ยตัวเท่านี้แต่ว่าเราแบกเฉพาะไขมันที่เราสะสมไว้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็จะหนักสิ่งที่จะต้องรองรับก็คือจะเป็นระบบของกระดูกแล้วข้อ
อืม
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นอันแรกเลยนอนกรน
อืม ค่ะ
อืม
อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของปวดหลังปวดขาปวดเอวปวดเข่า
อ่า
เมื่อกี้
อ่าเหมือน
อันนี้มา
ไงน้องที่
เคส
เลย
น้องบอกไง
เหมือนในเคส
อ่า
อืม
ทีนี้อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของทางจิตใจใครบอกว่าคนอ้วนต้องอารมณ์ดีไม่จริงหรอกจริงๆแล้วคนอ้วนอ่ะมีภาวะความเครียดมี
อืม เนาะ เครียด
ถูก
ความ
โดนบูลลี่
ไม่มั่นใจในตัวเองแล้ว
เอ อ
ใช่ใช่
ก็จะมีเรื่องของซึมเศร้าอยู่แต่ว่าในแง่ของการแสดงออกบางทีเขาก็อาจจะแสดงออกอยู่รูปแบบหนึ่งแล้วก็เจอว่าคนอ้วนประมาณหนึ่งในสามนะคะจะมีปัญหาเรื่องของซึมเศร้าได้อันนี้
ค่ะ
อืม
อืม
ก็จะเกี่ยวข้องกันแล้วสุดท้ายค่ะหลายๆคนคิดว่าต้องผอมเท่านั้นถึงจะเป็นมะเร็งคนอ้วนเองเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้นะคะ
โอเค
โดยเฉพาะมะเร็งที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเช่นผู้หญิงจะเป็นมะเร็งของรังไข่มะเร็งของมดลูกแล้วก็มะเร็งของ
อืม
อืม
เต้านมนะคะ
อื
โอ้โฮ
ส่วนผู้ชายก็จะเป็นพวกของมะเร็งของต่อมลูกหมากเอยลำไส้เอยพวกนี้
ม ฟังไปแล้วเป็นไงคะใบเฟิร์น
โอ้โฮทั้งเครียดในการทำอาหารให้เคส
รู้สึกเคสวันนี้
แล้วก็เครียดในเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้นี้ที่เราดูตัวอย่าง
อ่า
ค่ะ
น้องชอบกินทุกอย่างเลยที่สำคัญคือ่กินแล้วกินทีละมากๆ
ใช
กินไม่หยุดเคี้ยวปากงับๆๆๆๆตลอดเวลา
อ่า โอเค
อย่างนี้เนี่ยอาหารแบบไหนถึงจะเป็นอาหารที่เป็นตัวช่วยให้น้องเขาได้คะอาจารย์
จริงๆอันแรกเวลาเวลาที่จะกินอ่ะถามตัวเองเนาะว่ากินเพราะอะไร
ค่ะ อ่
ค่ะ
พยายามหาเหตุผลนิดนึงนะหิว
า
หรืออยาก
อิ่มหรืออยาก
อ่
อ่
อ่า
า
า
ใช่ไหมคะ อันที่สองเนี่ยฝึกไว้นิดนึงก็คือเคี้ยวช้าๆ อันนี้จะช่วยได้
อืม
อันที่สามอันนี้เป็นการหลอกตาตัวเองนะคะ เวลาที่เราจะเลือกใช้จานเนี่ยอย่างเช่นไปบุฟเฟ่หรือว่าจะกินอาหารก็ตาม
เอาจานเล็ก
ใช้จานเล็กแก้วทรงสูง เคี้ยวช้าๆ ใช้ช้อนเล็กๆ อย่าพยายามใช้ช้อนใหญ่
อื
ๆ
ค่ะ
ม
เวลาตักข้าวก็เกลี่ย อย่าพยายามอัดให้มันแน่น
อ๋อ เกลี่ยไป
ๆใช่
อืม
แล้วก็เวลาที่สมมุติจะวางของพวกนี้ค่ะ อาจจะมีผักหรือมีอะไรบ้าง เพื่อจะแบบทำให้มันดูเต็มเต็มจาน
เพิ่มสัดส่วนของผัก
อ
ใช
อ่า
่
ืม
แล้วก็ที่สำคัญกินโปรตีนให้พอ เพราะว่าหลายคนน่ะกินแล้วมันไม่อิ่ม
ค่ะ
อันนึงที่มันจะช่วยให้อิ่มก็คือโปรตีน
ค่ะ
แล้วสุดท้ายคือถ้าสมมุติว่าเรามีโควต้าแคลอรี่แค่นี้
ค่ะ
เราก็พยายามลดปริมาณของไขมันที่เราจะทำ เช่นสมมุติเนาะ เอาง่ายๆเลยเรามีไข่อยู่หนึ่งฟอง ถ้าไปต้มเนี่ยเสียว่าเจ็ดสิบแคลอรี่
อืม
ค่ะ
เอาไปทำไข่ดาวมันหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วอะ
โอ้
แต่ถ้าเราไปทำไข่เจียวมันจะขึ้นมาเป็นสองร้อยสิบ
สองเท่าเลย
เราจะเห็นแล้วว่าจากไข่ต้ม หรือว่าเราทำไข่ลวกก็ตามเนี่ยมันหนึ่งเท่า
อืม
แต่พอเราทำเป็นไข่ดาวมันเพิ่มเป็นสองเท่า แล้วไข่เจียวเป็นสามเท่าเพราะฉะนั้นเราก็แค่ลดวิธีการทำขึ้น
โอ้โห จริงๆแล้วมันไม่ยากเลยนะที่คุณหมอแนะนำเนี่ยมันเหมือน
อืม คือไม่แต่จริงๆรายละเอียดมันเยอะนะ
ใช้มันรายละเอียดเยอะแต่ว่ามันใช้ชีวิตไม่ยากเพียงแต่ว่าเรากล้าที่จะเลือกมันหรือเปล่าบางทีเราแพ้ไง
แค่เริ่มต้นนะคะ ขอให้
ใช่
อืม
เริ่มแล้วทำ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก ไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องทำทีเดียวเยอะๆถ้าทุกคนตัดได้หมด
อืม
ผอมแน่นอน
ใบเฟิร์นฟังแล้วคิดเมนูออกหรือยังคะวันนี้
คร่าวๆแล้วค่ะคร่าวๆแล้วค่ะแต่ว่าค่อนข้างเกรงเพราะว่าอาจารย์เนี่ยน่าจะนับแคลอรี่ในอาหารเราเป๊ะๆๆแต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
คร่าวๆนะ อ่า อ่าวันนี้ใบเฟิร์นเชฟเรามั่นใจมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูเป็นอะไรไปรู้กันช่วงหน้าเลยค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะคะเป็นช่วงทำอาหารนะคะเป็นไงคะเชฟใบเฟิร์นเลือกเมนูอะไรสำหรับพิชิตโรคอ้วนดีคะวันนี้
วันนี้ค่ะเฟิร์นได้เลือกเมนูพิชิตโรคอ้วนนะคะ นั่นก็คือเมนูแซลมอนสเต็กเสิร์ฟพร้อมสลัดอะโวคาโดที่เลือกเมนูนี้มานะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ให้โปรตีนสูงนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยไขมันดีนะคะ กินแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะอ่า
ดีค่ะ ลาดูดี น่ากินเชียว
แลดูดีใช่ไหมคะ
แลดู
ใช่
มันต้องดีอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวทำออกมาแล้วจะดีกว่าเดิมอีกค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะเชฟพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ทางเราพร้อมชิมแล้วมากๆลุยได้เลยค่ะ
ลุยเลยนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นเดี๋ยวจะเริ่มในการ sear ปลาแซลมอนก่อน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเราใช้ปริมาณน้ำมันในการที่จะย่างปลาแซลมอนเนี่ยน้อยมากๆ เอาแค่แบบว่าเหมือนเคลือบเคลือบตัวปลาเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่
จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกด้วย ชอบสุกเยอะไหมคะ
ปกติเป็นคนชอบกินสุกแต่มันก็ต้องชั่งเอาระหว่างใช่ไหมบางคนว่าสุกมากมันก็จะกระด้างหรือว่าแข็งใช่ป่ะ
ชอบกินสุกใช่ไหม อ่าใช่มันจะ overcook เกินไป
อะไรอย่างนี้
ก่อนที่เราจะทำการเซียกันนะคะ
เดี๋ยวเราปรุงรสแซลมอนนิดนึงนะคะ
ปรุงรสนิดนึงเออ ตอนนี้นะคะกระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงปลาแซลมอนก่อนเลยนะคะปึ๊บอ่ะโอเคมาเริ่มนะคะได้เลยค่ะ
อ่ะ ได้ อ่า
เอ อเอาแค่ประมาณให้ความสุกมันประมาณเซนติเมตรหนึ่งก็พอค่ะ
เซนติเมตรข้างละใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนตรงกลางก็จะส้มๆนิดนึง
ตรงกลางก็จะส้มๆนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวมันจะสุกเพราะว่ามันเป็นมันสุกค่อนข้างไวพอสมควรค่ะอันนี้ก็จับเวลาไปจริงๆแล้วมันเวลาไม่แน่นอนค่ะก็ประมาณหนึ่งนาทีนิดๆหนึ่งนาทีนิดๆเกือบสองนาทีเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปอบอีก
อ่า ดูเอาเนาะ ดูเอาดูเอา อ๋อเหรอคะ
อ่ารับรองเลยค่ะว่าสุกแน่นอน
ทำไมต้องอบอีกอ่ะ
เพื่อให้มันแบบว่าความสุกมันแบบใช่แล้วมันจะเหมือนกับปลาแซลมอนมันจะไม่กระด้างเกินไปแต่ถ้าอบด้วยเนี่ยมันจะสุกแบบ
สุกทั่ว บางทีจะ ฉำๆเนาะฉ่ำๆใช่ไหม
กำลัง่กินใช่ อันนี้เราลอกหนังออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อให้ปริมาณไขมันเนี่ยมันลดลงไปอีก
จริงๆแล้วอันนี้ถ้าสมมติจะไปทำที่บ้านนะคะอาจจะเปลี่ยนลักษณะของเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะเป็นตัวอื่นก็ได้
เป็นอกไก่ก็ได้
อ่าเป็นอกไก่ก็ได้เป็นปลาก็ได้เป็นปลาชนิดอื่นก็ได้
เป็นปลากระพงก็ก็ได
ได้ค่ะปลากระพงได้เลย
้อ่า
อืม สวยงามนะคะ
สวยงามไหมฮะ
สีดูดีนะ สีดูดี
อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปอบกันนี่ก็น่าจะได้แล้วค่ะ
อ่ะ โอเค
อ่าอาจารย์โทษนะฮะวันนี้เราวอร์มเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลาประมาณไม่เกินสองนาทีประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง
อ่า อ่า
สลัดอะโวคาโด
อ่ะถามถามเฟิร์นนิดนึงสมมุติว่าไม่มีเตาอบอยู่ที่บ้านอันนี้ใช้ไมโครเวฟได้ป่ะคะ
ใช่ ไมโครเวฟอ่ะมันทำงานไม่เหมือนกันแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะใช้ได้แต่ว่าอาจจะแบบว่าปริมาณอุณหภูมิอาจจะแบบลดน้อยลงไม่ได้เป็นอุณหภูมิที่เราเหมือนอุ่นอาหารเหมือนเหมือนที่เราใช้ปัจจุบันแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลานาน
แล้วก็สั้นๆไป อ่า
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำสลัดกันค่ะวันนี้น้ำสลัดเราจะเป็นแบบ light light clean clean จะไม่ได้มีความเป็นครีมมากนะคะเราก็จะใช้ตัวน้ำมันมะกอกแบบนี้นะคะข้างในที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นตัว
อ่า
mustard seed นะคะ แล้วก็เลมอนน้ำเลมอนนะคะประมาณสองช้อนโต๊ะเหมือนกัน
อืม
อ่ะตอนนี้ก็เป็นสองสองสอง
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ความหวานที่เราได้วันนี้นะคะจะเป็นความหวานจาก
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งถูกต้องเลยนะคะได้ความหวานแบบธรรมชาติ
แต่น้ำผึ้งก็ไม่ควรกินเยอะนะ ใช่ไหมอาจารย์เอ
อ่าน้ำผึ้งเนี่ยจริงๆมันจะมีความหวานมากกว่าน้ำตาลประมาณเกือบสองเท่าในปริมาณที่เท่ากันนะคะ
ด้วยซ้ำ อืม
ค่ะ ใส่ตัวผักไปแล้วเดี๋ยวเราจะคลุกกับน้ำสลัดกันนะคะกะกะเอาแล้วกัน
ครึ่งหนึ่งก่อน
อืมพอ
อืมเอาให้เข้ากันเนาะ
อืมโอ้มันก็ดูเข้าแล้วนะน่ากินด้วยน่ากินมากเลย
อืม
คลุกเคล้าน้ำสลัดแล้วก็ตัวผักสลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันจะเริ่มจากการที่เราเอาน้ำสลัดนะคะที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมาปาดให้มันสวยๆเหมือนอย่างที่โรงแรมเขาเสิร์ฟกันสักหน่อย
ค่ะ อ่า อ่า ตกแต่งเล็กน้อย อ่า
นี่เป็นวงอะไรวงลี <laughs> ไม่ใช่วงกลม
อ่า ใกล้เคียง
อ่ะ
อ่ะ
อ่า
เอาปลาวางนะคะ ปึ๊บ อุ๊ย
อันนี้นอกจากเราทำอาหารแล้วเราต้องมีความเป็นศิลปะเล็กน้อยนะคะ
ถูกต้องค่ะอาหารเนี่ยอร่อยปากต้องอร่อยตาด้วยอ่ะ
ไม่รู้ ต้องหน้าตาดูดีไว้ก่อน
ใช่ค่ะหนูกดดันเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
หนูอยากเสิร์ฟแค่นี้แล้วว่ามันสวยแล้วอะ พูดเองให้อาจารย์ทั้งสองคนเป็นคนพูดดีกว่า
รสชาติดีเลยค่ะ ก็คือตอนที่กินเนี่ยตัวเนื้อปลาเนี่ยข้างนอกมันจะมีความเค็มนิดๆตอนที่เราโรยเกลือเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเนื้อมันเนี่ยมันก็จะนุ่มไม่แห้งจนเกินไป
ค่ะ
สุกกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของผักอะค่ะก็จะมีน้ำสลัดเคลือบอยู่เนาะ ก็จะมีหวานเปรี้ยวแล้วก็เค็มนิดๆเนาะ แล้วก็จะมีพวกของผลไม้ที่เราจะกินแล้วมันก็จะเข้ากันรู้สึกสดชื่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ก็เอาคะแนนไหมเอาคะแนนไหม
อาจารย์โสล่ะ เอาคะแนนเอาเอาคะแนนเอาเอาผ่านไม่ผ่านด้วยเอาคะแนนด้วยแล้วเอาแบบว่าเออเฟิร์นเมนูเนี้ยดีนะแต่ไม่ต้องทำอีกแล้วเนี่ยอันเนี้ยไม่เอา
ถ้าเอาผ่านไม่ผ่านมันผ่านอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคะแนนจริงๆก็จริงถ้าจะให้สิบก็ได้นะ
อ่าขอบคุณค่ะ อุ้ยจริงเหรอคะ
เต็มเต็มยี่สิบ
อืม
<laughs> สิบเต็มสิบ
ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าได้ครึ่งหนึ่ง
สิบเต็มสิบสิบเต็มสิบนะคะค่ะ
สิบเต็มสิบโอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะอ่ะสำหรับใครนะคะที่ดูอยู่และต้องการเอาเมนูนี้เนี่ยไปลองทำรับประทาน ทันนะคะรู้ว่าสาเหตุแล้วก็ปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนเนี่ยแค่ปรับเปลี่ยนลดละเลิกนิดเดียวเท่านั้นค่ะเราก็จะห่างไกลจากโรคอ้วนแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะอาหารทุกอย่างเนี่ยถ้าเรากินให้ถูกเนี่ยมันก็ลดโรคได้นะคะแล้วก็ Eat to Goal นะคะรอบหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ